เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกับอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยแล้วในตอนนี้คุณก็ยังอยู่กันในช่วงของกิจกรรม Global Campaign นั่นเองครับกระดาษ Special Battle 2025 หรือก็คือด่านหาออฟนั่นเองนะซึ่งก็แน่นอนว่าเราได้ทำการผ่าน stage ที่ 1 ไปแล้วนะแชร์เทคนิคกันไปมากมาย ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปที่ช่องได้เลยนะครับเราก็จะมี 2 ด่านที่เรียกได้ว่า 2 รูปแบบสิเนาะก็จะเป็นใช้ตัวใหม่และก็ไม่ได้ใช้ตัวใหม่นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็เลือกทีมแล้วก็ปรับแต่งกันได้เต็มที่กันเลยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยครับขายของนิดนึงส่วนแน่นอนนะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาลงด่านหนึ่งอยู่แล้วนั่นเองนะครับพูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็เราจะมาลงในด่านที่2นะฮะก็ด่านที่2เนี่ยก็จะเหมือนของ stage ที่ 1 เลยนั่นเองนะก็จะมีความยากแบ่งออกเป็น 3 ระดับซึ่งก็เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็จะไม่ทำใน2ระดับแรกนั่นเองเพราะว่าความยากเนี่ยมันง่ายเพราะว่าบอสมันบางมากกว่านั้นนั่นเองเราก็จะลงในระดับที่ 3 นั่นเองนะครับซึ่งก็จะขออธิบาย mechanic ของบอสก่อนเลยกันแล้วกันนะบอสที่เราเจอรอบนี้จะเป็นโกคูเบจิต้าในฝั่งของโกคูนั้นเราไม่สามารถทำการ CC อะไรได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น seal stun แล้วก็ lower attack defense ส่วนโกคูเนี่ยเมื่อเข้า turn ที่ 3 โกคูจะมี attack เพิ่มขึ้นที่ 160% แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นเมื่อยิงไม้ตาย และอีกหนึ่ง mechanic สำคัญของโกคูตัวนี้นะฮะนั่นก็คือไอ้เจ้านี่สามารถยิงไม้ตายใน 1 turn 2 ครั้งนั่นเองครับก็ทุกๆ turn เนี่ยมันจะการันตีไม้ตายอยู่แล้ว จะเพิ่มเข้ามาเป็นว่าโกคูเนี่ยมันสามารถยิงได้ 2 ครั้งนั่นเองอ่ะก็เป็นอะไรที่อันตรายโคตรๆต่อมานะครับเบจิต้านะครับเราก็ไม่สามารถ CC บอสได้เช่นกันแต่เบจิต้าเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่ม Attack อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นมาแต่เบจิต้านั้นเขาสามารถการันตีไม้ตายช่องที่ 1 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็น mechanic ของบอสนะก็คือเบจิต้าเนี่ยเขาการันตียิงไม้ตายทุกครั้งอยู่แล้วใน1 turn เนี่ยยิงแน่นอน แต่เขาจะยิงแค่ที่ช่องที่ 1 เท่านั้น และความน่ารำคาญของเบจิต้าก็คือมันยิงไม้ตายช่อง1เนี่ยมันการันตี stun ด้วยนั่นเองก็เท่ากับว่าช่อง1เนี่ยปกติเราจะชอบวางตัวละคร stun ไม่สิต้องบอกว่าตัวละครแท้งอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อมาค้ำหน้าใช่ไหมแล้วก็กด item ตัวอื่นๆข้างหลังก็จะสบายเบเนี่ยมันดันดักหน้าเราด้วยการว่ามันยิง stun ตัวแรกนะทำให้ตัวละครที่เราส่วนใหญ่ในเกมตอนนี้ตัวที่มันยืนหน้าได้มันก็จะโดน stun แล้วก็ทำ damage ขาดหายไปเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะหาตัวละครที่มายืนช่องหนึ่งดีๆนะก็จะต้องเป็นตัวละครที่สามารถหลบได้หรือมีความสามารถในการ nullify อะไรต่างๆนี่เองนะฮะมันก็จะโดนเบ stun ไปแล้วเราก็จะขาดขาดเกินๆอะไรต่างๆไปในช่องแรกก็ damage ก็จะหดไปด้วยเช่นกันนั่นเอง ส่วนในเรื่องของทีมแน่นอนว่าเราจะไม่ใช้ตัวใหม่นะแล้วก็บอกก่อนเลยว่าด่านเนี้ยมันง่ายมากกว่า stage หนึ่งนะเพราะว่าเราไม่ได้โดนบอสมา CC อะไรนู่นนี่นั่นจัด role ลำบากเพราะโดนล็อก role บอสตีแรงบ้าระห่ำอะไรต่างๆก็เลยทำให้เราสามารถจัดทีมแบบไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหม่ได้นั่นเองแต่ย้ำนะฮะว่าตัวละครสำคัญหลักๆที่คุณควรจะมีและบังคับเลยนะว่าควรจะมีจริงๆก็จะเป็นของ10ปี2ตัวนั่นเองครับเบจิโต้โกจิต้าเหมือนเดิมนั่นเองครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าแบกเราสุดๆไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ damage active skill นู่นนี่นั่นก็แบกโคตรๆโดยลูกทีมก็จัดได้หลากหลาย ต่อมาก็จะเป็นของ JP ECA 2 ตัวนะก็เรียกว่าเป็นคู่หูดูโอที่ใส่มาก็ดีโคตรๆเพราะว่าในแง่ของ Passive Skill ในเรื่องยืนแท้งตำแหน่งหนึ่งทำ damage แปลงร่างแล้วก็ทำ damage เวอร์วังอลังการก็ดีมากๆด้วยนั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ อาจจะเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำแล้วก็ใส่เข้ามาก็ดีมากๆด้วยแต่ก็มีผลเสียก็แน่นอนว่าทุกคนก็รู้กันอยู่อย่างโกคู UI สุดหลบเทพประจำเกมนั่นเองครับก็มหาเทพแห่งการหลบนะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถ้ามันโผล่มาใน turn แรกเนี่ยก็จะทำให้คุณประหยัด item ไปเลยเพราะว่าคุณก็จะไม่ต้องใช้ item เพราะว่ามันเนี่ยสามารถการันตีหลบใน turn แรกออกมาได้เลยก็จะไม่มีใครตีโดนมันใน turn แรกส่วนใน turn ที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่า มันเดี๋ยวไว้ใจกันเอาก็แล้วกันนะ UI จะรักคุณมากแค่ไหนหรือคุณจะศรัทธาในหลบมากแค่ไหนก็ไปวัดกันดูเอาแล้วก็แล้วกันนะก็อธิบายกันประมาณนั้นส่วนในช่องสุดท้ายนะก็เรียกได้ว่าคุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนั่นเองนะว่าจะเป็นโกคูลิง10 ปีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็ใส่มาได้กันได้แบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไอเปลี่ยนเป็น support อย่างโกคูตัวนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะก็ทำ damage กันได้อย่างมหาศาลอ่ะจริงๆตอนผมเล่นผมใช้เป็นโกฮังนะเพราะว่าโกฮังเนี่ยผมเลือกเพราะว่ามันชนะทางเบจิต้ามันก็จะได้ตีเวอร์ตีแรงเปลี่ยนบอลอะไรด้วยเพราะว่าปัญหาของทีมส่วนใหญ่ก็จะไปติดเรื่องบอลนั่นเองกูจะใส่อะไรมาก็ได้แล้วเช่นกันนั่นเองแต่ก็บอกไว้ก่อนนะอันนี้ก็ต้องวัดดวงนิดนึงเพราะตัวละครช่อง3หลายๆตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไปชนบอสนั่นเองอย่างโกฮังที่ผมหยิบมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ชนบอสอย่างโกคูไหวด้วยนั่นเองนะถ้าเอาแบบชนโกคูได้ก็จะเป็นเจ้าโกคูตัวนี้ก็จะเก่งขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะครับแต่ที่ผมเลือกโกฮังมาเพราะว่ามันตบเบได้ไวนั่นเองส่วนในเรื่องของฟิล์มแน่นอนนะก็ย้ำตลอดนะฮะว่าในช่วงนี้เนี่ยด่านมันโหดมากๆก็พยายามใช้ฟิล์มทุกอย่างที่คุณจะมีและอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปเลยฮะอย่างผมเลือกเป็นของจีจี้แล้วกันนะก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็น sup ของสายใยพ่อลูกนะฮะก็ sup ได้7 turn นู่นนี่นั่นก็ใส่มาได้หรือจะไปใส่อย่าง sup โกแฟมเบแฟมอะไรต่างๆก็ใช้กันได้เช่นกันก็แนะนำว่าควรจะใช้กันเลยส่วนในเรื่องของ item นะแน่นอนว่าครั้งนี้เราจะไม่ใช้ item ลูกรักเราอย่างหุ่นกระป๋องแล้วนะก็จะใช้เป็นผีตามปกติไปเลยที่ไม่เลือกใช้หุ่นกระป๋องเพราะแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถ CC บอสได้และหุ่นกระป๋องสามารถใช้กับบอสได้เพียงแค่1ตัวเท่านั้นส่วนผีเนี่ยมันทำให้เราหลบใน turn นั้นไปเลยนั่นเองก็ถือว่าดีมากๆหรือคุณจะใช้วิสก็ได้ด้วยเช่นกันแต่สำหรับเทคนิคของผมก็จะเป็นใช้ผีไปนะเพราะว่าในแง่ของการเล่นเนี่ยช่องแรกเนี่ยเป็นอะไรที่มีปัญหากับชีวิตของเรามากเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเบเนี่ยมันดัน stun เราได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นหลักการเล่นกับผมในอันนี้ก็คือถ้าโกคู UI โผล่มาผมจะไม่กดผีแต่ว่าถ้า roll ไหนที่ไม่มี UI ผมจะกดผีนั่นเองนะครับเพราะว่าในจุดๆนี้ก็จะทำให้เราเล่นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีมากๆเลยก็แน่นอนว่าการกดอย่างนี้เราก็จะไม่โดน damage เลย turn หนึ่งเราก็ทำ damage ได้แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็รีบๆฆ่าเบไปซะยิ่งคุณฆ่าเบได้ไวเท่าไหร่ก็จะดีมากๆครับเพราะฉะนั้น turn ที่ 1 ถ้าสมมติว่ามี UI ผมก็จะไม่กด item turn ที่ 2 ผมก็จะกดผี turn 3วนมาถ้า UI ยังอยู่ผมก็จะไม่กด item turn 4 ผมกดผีก็เท่ากับว่าใน turn ที่ 5 เนี่ยเราก็สามารถใช้ combo เบจิโต้ได้แล้วนั่นเองนะครับหรืออีกหนึ่งเทคนิคนะฮะก็คือคุณสามารถยืมเพื่อนเป็นโกจิต้าก็ได้นั่นเองนะครับเมื่อคุณยืมเพื่อนเป็นโกจิต้าเนี่ยใน turn ที่ 4 คุณก็สามารถที่จะกด item เรียกว่าไม่ต้องกด item ก็ได้นะใช้เป็น active ของฝั่งโกคูก็ได้นะเพราะว่า active ในร่างของโกคูตัวนี้มันสามารถผีตัวละครได้ 1 ตัวนั่นเองนะครับก็ถือว่าเอาไปพลิกแพลงกันใช้แบบนั้นก็ได้แต่ถ้าคุณหยิบตัวของ โกจิต้า10 ปีมาเนี่ยแนะนำว่าเปลี่ยนนิดนึงนะอย่าทำตามผมที่ว่าผมยังทิ้งโกฮังไว้ก็ไปหยิบเป็นตัวอื่นที่ติดใน cat ของเพียวไซยัน Successor หรืออะไรต่างๆมาก็ได้เช่นกันนั่นเองก็ในรอบนี้ก็จะมาในของเบจิโต้กันละกันก็อธิบายเทคนิคกันประมาณนี้ก็ลุยกันเลยนั่นเองนะก็ขอแค่ว่าดู role นิดนึงอ่ะ turn นี้ของผมไม่มี UI สิ่งที่ผมต้องทำก็คือดู role UI โผล่ใน turn หน้าเพราะฉะนั้นใน turn หน้าผมก็จะไม่กด item นะเพราะนั้นเปิด turn แรกมาผมจะกด item ก่อนเลยนั่นเองนะมาลุย และเดี๋ยวตอนวนมาใน turn 3ผมก็จะกด item ผีอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองก็เรียกได้ว่าเราก็จะเล่นกันแบบชิวๆไปเลย อ่ะเปิด turn มาแบบสวยๆนะผมก็จะเอา7 ปีเนี่ยอยู่ใน role ไปก่อนเลยแล้วก็ตีไปที่เบ ฟืบอ่ะโอเคสวยสดเลยงดงามนะก็โกคูก็กด item ขอเสียดายมันแย่งบอลทางไปเยอะนิดนึงเว้ย ตรงนี้กันนะ โอเคก่อนที่จะเก็บไอโกฮังนะฮะก็อย่าลืมกดผีไปด้วยพอเรากดผีไปปั๊บเราก็จะไม่โดนตีใน turn นี้แล้วสบายนะฮะแล้วก็ลุยไปซึ่งข้อดีของเบจิโต้นะฮะก็ด้วยความที่เราไม่โดนล็อก role นะเบจิโต้10 ปีก็จะสามารถยืนในตำแหน่งที่2ได้อย่างสบายอกสบายใจครับเพราะแน่นอนว่าการที่เบจิโต้10 ปียืนในตำแหน่ง2เนี่ยเบจิโต้เนี่ยหลังยิงเนี่ยมันก็จะสามารถมี reduce damage หลังยิงจาก passive ที่ว่ายืนตำแหน่ง2ด้วยแล้วก็หลังยิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วง turn แรกที่ออกมาก็ทำให้เบจิโต้เนี่ยยืนในตำแหน่ง2เนี่ยก็คือโดนไม้ตายอะไรต่างๆเบจิโต้ก็จะไม่เจ็บเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นข้อดีทำให้เราเล่นได้อย่างง่ายดายมากที่สุดเพราะฉะนั้นหลักๆในตอนนี้ก็คือเราจะต้องฆ่าในส่วนของเบจิต้าให้ได้ไวมากที่สุดนั่นเองนะภายใน 2-3 turn ถ้าเราฆ่าเบจิต้าได้ก่อนเนี่ยเราก็จะเล่นได้อย่างง่ายดายมากเองนะเพราะฉะนั้นหลักๆในการเล่น trick ของผมก็คือเราจะใช้ผีหลบทุกสิ่งทุกอย่างออกไปและใน turn ที่ 5 เราก็จะฆ่ามันได้อย่างสบายอกสบายใจนั่นเองนะก็จะมีสุ่มเสี่ยงมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของโกคู UI กันแล้วกันนะเพราะว่าใน turn ที่4เนี่ยถ้าเขาไม่หลบขึ้นมาเนี่ย ณจุดๆนั้นเราก็จะได้เห็นหนังชีวิตที่เรียกได้ว่า oh my god เลยนะก็เดี๋ยวจะ มี flashback เล็กๆน้อยๆให้ดูกันแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงอะนะ <laughs> ก็แน่นอนนะว่าโกคู UI เนี่ยมัน ลูกรักของเราอยู่แล้วนะฮะมันก็จะหลบเทพหลบเทพหลบเทพแล้วก็หลบเทพอีกทีนึงแล้วก็ไม้ตายเบอย่าทำให้คนดูผิดหวังอย่าทำให้เราผิดหวังโชว์ไปคนดูจะได้แบบว่าเฮ้ยเป็นยังไงล่ะ ชัดเจนปะล่ะ <laughs> แน่นอนครับว่าก็โดนไปแล้วหลายรอบเหมือนกันนะแต่ก็แนะนำว่าเทคนิคนี้น่าจะเป็นอะไรที่ ผมอย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนใช่ไหมว่า <coughs> ผมยังไม่มี trick ในการผ่านได้ง่ายๆเวอร์ๆอะไรกับ stage ที่1แต่ใน stage ที่2เนี่ยกลับเห็นวิธีผ่านได้ง่ายสุดๆก็เป็นน่าจะเป็นอันนี้แหละครับก็เรียกได้ว่าเป็น trick ที่เล่นได้ง่ายมากที่สุดเลยนั่นเองก็ทำให้เราผ่านด่านได้อย่างง่ายโกฮังนะก็ไม่ cri นะน่าเสียดายมาก ใน turn นี้ก็อย่างที่บอกนะผมก็จะไม่กดนะฮะไม่กด item นะเพราะว่าเราผีฟรีไปแล้ว1ที ข้างหน้า3ทีเพราะฉะนั้น cri เต็มอยู่แล้วโอเค แล้วก็เก็บตรงนี้ได้ โอเคขอเบิ้ลแบบดีๆนิดนึงอยากได้บอลสวยๆโอเคแล้วก็กดไป ชิวๆนะก็ขอแค่ว่าเราฆ่าได้ก็สบายแล้วนะเห็นไหมว่าโกคู UI เนี่ย turn แรกออกมาการันตีหลบอยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหานะ มาถ้าไม่ตายไปกองๆที่ UI ก็สบายนะแต่ turn นี้มันมี7ปีเพราะฉะนั้นยังไงเราก็สบายอยู่แล้วจริงๆใน turn เมื่อกี้ผมไม่น่าโยกฮังมาเลยว่าผมเอาฮังมาเสี่ยงทำไมวะจริงๆเอา7ปีออกมาดีกว่าเนาะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเล่นพลาดนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะยังได้อยู่ได้อยู่ มา UI นะต่อไปอีกนิดนึงไอ้ UI ไม่เบิ้ลซะด้วยเว้ย มี passive เบิ้ลแต่ไม่เบิ้ลอย่างนั้นเหรอไร้กาศข้างในหมดนี่โอเคเราโดนไม้ตายไปหนึ่งทีนะซึ่งโกคูยิงไม้ตายช่องแรกไปทีนึงนะเพราะฉะนั้นในช่องสุดท้ายเราก็จะโดนด้วยหนึ่งทีด้วยนั่นเองนะจริงๆแนะนำว่าอย่าทำตัวเสี่ยงผมนะที่เอาโกฮังออกจาก role นะเมื่อกี้จริงผมควรเก็บโกฮังมากกว่าแล้ว7ปีแยกออกมานะมัวแต่ห่วงเรื่อง stack 7ปีทั้งที่7ปีเนี่ยควรจะรีบออกมาแล้วแปลงร่างนะ ตอนนี้เราต่อเบมาได้ครึ่งหลอดแล้วเว้ยรวดเร็วกว่าที่เราคิดเอาไว้ก็โอเคนะก็จริงๆเบเนี่ยก็ตายภายใน3 turn อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าคุณเล่นทีมอย่างผมเนี่ยก็ภายใน3 turn เบก็น่าจะตายแล้ว ใน turn ถัดไปนี่เบเตรียมตัวด้องซี่ได้เลยนะมา ต่ออีกนิดนึงต่อมาก็7ปีนะก็ไม่เป็นไรฮะรอบหน้าถ้า โกฮังไม่โดนตีเยอะผมก็น่าจะโยกไปในจุดที่เอาฮังไปไม่โดนตีดีกว่าโอเคน่าจะโอเคอยู่ก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าฮังเนี่ยมันดีในแง่ของการมามันเปลี่ยนบอลได้มันซับทีมได้มันตีเบแรงแต่ข้อเสียคือมันโดนโกคูไม่ไหวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะจริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะเราสามารถจัดทีมเหมือนกับ ทีมของ part 1ที่ผมทำในของ stage ที่1ที่เรายืมเป็นตัวใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะเพราะว่าตัวใหม่ก็จะมีข้อดีว่าถ้ามันหลบโอกาสหลบมันสูงด้วยเหมือนกันนะมันก็สามารถหลบเบจิต้าแล้วก็ไปโดน stun ได้แถม damage ก็หนักหน่วงมากกว่าอย่างพวกโกคู UI อะไรต่างๆเงี้ยก็เอามาได้ด้วยเช่นกันนะก็เปลี่ยนอีก2ตัวละครให้เป็นอย่างพวกฟิวไฟเตอร์อะไรต่างๆก็สามารถยืมตัวใหม่ได้แล้วนั่นเองนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ด่านนี้มันง่ายมากกว่านะฮะมันก็เลยสบายนิดนึงนะอ่ะโกคูยิงไม่ตายอีกทีนึงแล้วนั่นเองนะก็อย่างที่บอกนะว่าไอ้เบือกนี่มันยิงไม่ตาย2ทีนะเป็นอะไรที่น่ารำคาญสุดๆเลยนะแล้วก็แรงๆนะฮะ ซึ่งใน turn ถัดไปนี่ก็จะแรงมากกว่าฮะแรงขึ้นไปอีกเพราะว่า turn นี้โกคูมันได้ buff attack อีก 160% แล้วนั่นเองซึ่งก็แน่นอนฮะว่ายืนเบื้อกอย่างนั้นต่อไปนะฮะไม่ต้องตีฮะอยู่เฉยๆต่อมาเบโอเคเราก็จะใช้ในของ10ปีให้มันมีประโยชน์มากที่สุดโอเค ไม่เบิ้ลไม้ตายโอเคแล้วก็7ปี turn นี้เบก็น่าจะตายแล้ว <coughs> ก็น่าจะตายแหละตายเนาะตายไปเลยตายไปเลยตายไป ตายไปซะแล้วเดี๋ยวใน turn ถัดไปเราก็จะ combo เบจิโต้โกจิต้าไปนั่นเองนะก็แน่นอนว่าพอใช้ combo นี้ปั๊บก็ แทบจะเรียกได้ว่าการันตีชัยชนะแล้วนั่นเองก็ถ้าบอสไม่ตายเนี่ยใน turn ถัดไปเนี่ยผมก็พร้อมที่จะใช้ active ของแก๊ง7ปีแล้วก็ถล่มด้วยพลังของเบจิโต้ซ้ำอีกทีหนึ่งนั่นเองเพราะแน่นอนว่าเบจิโต้10ปีเนี่ยเขามีความสามารถในการดูดตีนอยู่แล้วนะครับพอเขาดูดตีนเนี่ยเขาก็โดนตีไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ด่านๆของ โรเซ่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ต่อให้เรากดเบจิโต้ไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ combo โกจิต้าซ้ำเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังสะดุ้งเฮือกอยู่นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะว่าโต้เราดันไม่เบิ้ลไปทีหนึ่งด้วยนะโต้เราหรือโต้เพื่อนวะเนี่ย โต้ของใครไม่รู้มองไม่ทันนะ <laughs> ก็น่าเสียดายนิดนึงแล้วก็กลายเป็นว่าเบอาจจะไม่ตายใน turn นี้และเบไปตาย turn หน้าแทนนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ น่าหงุดหงิดจริงๆเลยอ่ะเป็นโต้เราซะด้วยโถเอ้ยแย่แย่แย่อย่างว่านะปลดมาน้อยอ่ะสู้ตัวเพื่อนเรารู้ไม่ได้อะนะก็น่าเสียดายนิดนึง ถ้ามันเบิ้ลอีกสักนิดนึงสักหน่อยนะโอ้โห บอกได้เลยว่าเบนี่เต็มตัวไปเฝ้ารากมะม่วงก็เท่ากับว่าเบหลุดเข้าไป turn 4นะเป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึง จะมา7 ปี เบิ้ลฉับๆติดคลิกสักนิดนึงก็น่าเสียดายนะว่า7 ปีในร่างแรกๆนี่ก็ถือว่ามาในด่านนี้ stack ไม่ทันนะเพราะว่านี้เป็นด่านไวนะ7 ปีเป็นตัวเล่น เกมกลางซะมากกว่าโอเค อยู่ในช่องสุดท้ายหมดเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา UI ยิง active ไปเลยผมเชื่อว่า UI ของผมนั้นสามารถที่จะ หลบบิดพริ้วได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราสบายอยู่แล้ว เราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่านายทำได้อะเพื่อน โอ้ย10 บอลเนี่ย10 บอล ฉ่ำๆนะผมก็เอาโกฮังไว้ตรงกลางนะแล้วก็เอาโต้แยกไว้ตรงนี้มา จัดไป เพราะว่าแน่นอนว่าผมเอาการลดความเสี่ยงออกไปก่อนแล้วกันนะเพราะยังไงโต้เนี่ยยืนช่องนั้นโต้โดนไม้ตายโต้ไม่เจ็บอยู่แล้วครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไม้ตายมา ครั้งนี้ถ้าหลบนี่น่าจะ passive น่าจะเข้าการันตีหลบแล้วมั้งโอเคหลบตอนนี้น่าจะแบบว่าหลบแบบบิดพริ้วแล้วล่ะไม่คงไม่โดนหรอก ใจหายแวบโอเคเพราะงั้นก็ถือว่าโชคดีตามที่เราคาดการเอาไว้ก็คือช่องสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้า ชื่ออะไรนะโกคูโกคูเนี่ยก็จะยิงไม้ตายช่องสุดท้ายด้วยซึ่งผมเอาเบจิโต้ไปรับนะฮะเบจิโต้ก็จะไม่เจ็บนั่นเองฮะโต้10 ปีโอเคเจ้า UI ก็จัดการเบจิต้าให้เราไปทีหนึ่งละ เบิ้ลอีกทีดิ เบิ้ลจำชำเบิ้ล3ทีเนี่ยแกติดคลีแล้วชนะทางด้วยมันก็จะแรงเว่อร์ๆไปนิดนึงหน่อยค่อยดีหน่อยเว้ยทำตัวงี้ ไอหมอนี่นี่ดีจริงๆ37 ล้านนะโอ้ยฮัง10 บอลนี่มัน เฮ้ยแรงสะใจจริงๆเว้ยชอบจริงเลยที่ถ้ามันเบิ้ลได้แบบโรเซ่น่าจะดีมากเลยแต่ก็โอเคนะฮะจากตัวสุดมีมตอนนั้นนะตอนนี้ก็ได้กลายเป็นตัวสุดแกร่งมาแล้วโอ้โหตัวเพื่อน30 ล้านเลยนี่ถ้าเป็นตัวเพื่อนออกใน turn แรกนะ โอ้ยเบจิโต้นี่เตะฉ่ำเลยน่าเสียดายที่เราดันหลุดการเตะไปทีหนึ่งนะ24 ล้านโหอยากปลดเยอะเลยเสียดายนะจริงๆใจจริงผมก็อยากปลดเพิ่มนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า part 2เนี่ยเราน่าจะไม่กดตู้ Dokkan Fest นะเพราะแน่นอนว่าด้วยความที่เกมเนี่ยมาดันปล่อยหลุดมาเป็นโอเมก้านะผมเชื่อว่าคนน่าจะกดโอเมก้าน้อยว่ะจริงๆด้วยความที่ถ้ามันไม่ buff ทีม GT จริงๆแล้วก็โดน mission กวนโอยนะผมว่าเราน่าจะไม่ได้กดตู้นั้นเลยจริงๆนั่นแหละก็เป็นว่าถ้าใครกดตู้ part 2ก็สู้ๆนะก็อีกประมาณ2 อาทิตย์นะโดยประมาณก็คิดว่าอิงเวลาจาก JP ในช่วงกิจกรรมธนบตะนะก็เอ้ายิงไม่ได้ทีเดียวสังงั้นเว้ยเฮ้ยโอเคก็เอ้ยแปลกเว้ยปกติผมโดนไม้ตาย2ทีตลอดเลยนะ <laughs> เอ้ยรอบนี้มาแปลกเว้ยเฮ้ย มาเราก็แน่นอนนะเราจะกด active ของฝั่งเบจิโต้โกจิต้านะเราทำ combo เทพไปเลยยิงไม้ตาย2ทีใช่ไหมล่ะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวลืม มายิงกันไปก่อนเลยจัดหนักจัดเต็มนะ โกจิต้ายิงเข้าไปก่อนเลยเพื่อนมา ทำการยิง active ไอโกจิต้าก่อนนะครับเพื่อทำการซับ attack ด้วยนะ ฟีบ damage ก็จะเบาๆหน่อยนะเพราะว่าแน่นอนว่าเราไม่ค่อยได้ stack ของโกจิต้านะมันออกมาได้ turn เดียวเท่านั้นเองอ่ะยิงเบจิโต้ต่อเข้าไปเลย ก็อีกอย่างข้อเสียของด่านนี้นั่นก็คือ บอสมันไม่ค่อยตีธรรมดาเยอะเท่าไหร่นะฮะเวจิโต้ก็จะสวนได้แบบว่าเล็กน้อยเท่านั้นนั่นเองนะครับ มาสวยสดและงดงามแล้วเราก็ต่อด้วยของ7ปี7ปีก็ยิงแล้วถีบไปได้บอสยังเลือดน้อยไม่พอ <laughs> โอเคป่ะเอาโกจิต้าไว้ช่องแรกแล้วกันนะเพราะว่าผมแค่อยากได้บอลรุ้งเยอะๆแค่นั้นแหละ พอไว้ตรงไหนก็เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้มีตีดักหน้าโอเคเบจิโต้โอ้โหเอาบอล7ปีไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย7ปีที่จริงผมควรเก็บบอลของโกจิต้าก่อนนะแล้วค่อยมากดของ7ปีอะโอเค ตีอยู่ที่ 4-5 ทีโอเคได้อยู่ได้อยู่ โกจิต้านะ4ก็39ล้านก็ตีว่า40ล้านนะเพราะเดี๋ยวมันเบิ้ลอีก2ทีมันก็ถึง40ล้านละ จัดมางามๆสิ แหมเท่จริงๆเลย10ปีนี่มันก็ยังเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกจริงๆนะอย่างที่บอกว่าข้อเสีย10ปีก็คงจะมีแค่ว่ามันยืนช่องแรกไม่ค่อยได้เท่านั้นนั่นเองฮะแต่ก็โดยรวมก็หลักๆก็ยังเป็น keyword ในการเอามาผ่านด่านพวกนี้อยู่ดีเพราะว่าเราแค่หา trick เล็กๆน้อยๆในการเล่นนิดนึงแล้วก็ หาตัวค้ำหน้าอะไรก็เป็นตัวใหม่ก็ได้ฮะ UI ก็ได้เพราะพวกนี้มันเป็นแค่ดาบสั้นเนาะเราจะใช้ผีหลบดีๆแล้วก็มาถล่ม combo ดีๆก็ผ่านได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะอย่างของเบจิโต้เนี่ยก็จะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าเบจิโต้เนี่ยมันสามารถยืนช่อง2ได้ด้วยนะก็ได้เปรียบกว่าโกจิต้านิดนึงเพราะโกจิต้าเนี่ยมันแค่กาดแล้วก็ def สูงก็ยังมีสิทธิ์ที่จะโดนแล้วก็ยังสะดุ้งเฮือกได้อยู่นะแต่ถ้าแน่นอนว่าถ้ากดวิสนิดนึงก็ผ่านได้แล้วนั่นเองนะแถม2ตัวนี้ก็ข้อดีก็พอมันแปลงร่างมันก็แทบจะเรียกได้ว่า การันตีชัยชนะได้เลยนั่นเองนะครับถ้าไม่ชนะตานี้ทานตาหน้าก็ยังได้อยู่นะ มาจัดไปเบจิโต้เบิ้ลสัก3ทีได้ไหมตัวเรา ก็ปวดทางอยู่นะแบบ โอเคนะเบิ้ลไม้ตายผมก็ที่ผมนิ่งไปไม่ใช่อะไรผมกำลังคิดเบิ้ลธรรมดาใส่กูอีกแล้วสินะ <laughs> ยิ่งเบิ้ลธรรมดาเก่งๆอยู่อ่ะก็อาจจะนิดนึงเพราะเบจิโต้ไม้ตายเขาก็จะเบานิดหน่อยใน20ล้านเองอ่ะแต่เตะสวนก็ไม่ธรรมดาอ่ะโดนไม้ตายนะก็แน่นอนว่าไม้ตายไม่เจ็บนะจ๊ะไม้ตายธรรมดาธรรมดาสิวๆนะ หลบโพหลบโพเนี่ยนะไม่น่าเชื่อเลยหลบจากโพมันกระต้อยเดียวเองอะอยากจะหลบให้ด้วยอะก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วแต่ข้อเสียคือการที่มันหลบมาเนี่ยมันก็เลย ทำให้เราไม่ได้ damage เพิ่มเติมนะก็น่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ได้อยู่อ่ะก็แบบก็ได้อยู่อะนะ เบิ้ลเมื่อกี้อ่ะเบิ้ลเข้าไปเบิ้ลรัวๆฮะ7ปีก็ยังดีนะที่ว่าก็กลายเป็นตัวที่ กลายเป็นว่าผมยังมองอยู่นะว่าตอนนี้10ปีเนี่ย3ตัวยังมีผลจริงๆลิงก็เอามาใช้ได้นะลิงนี่คือเอามาหลบทั้งในเรื่องของไม้ตายแล้วก็ active นู่นนี่นั่นลิงก็จะมีประโยชน์อยู่นะฮะ ถือว่าก็จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆสำหรับลิง10ปีแต่ก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะทั้งที่แบบว่าเป็นตัวลูกรักเลยนะแต่หลักๆฮะแน่นอนว่าโต้ต้า10ปีแล้วก็7ปีก็ยังเป็นตัวที่สุดยอดอยู่เอ้าดันไป stop action ที่มัน ไอ้ที่มันดันไปตีธรรมดาเลยเนี่ยไม่ได้ดูซะเลยโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าดีอยู่ แต่จริงๆเราสามารถเอา7ปีมาไว้ช่องแรกก็ได้นะแล้วก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดไม่ทันคิดไม่ทัน ก็ถ้าเกิดเราได้สวน2ทีนะก็ดูนะดูมันสวนดิฮะและแรงแบบแรงสะใจอะแรงแบบแรงเวอร์อะ2ที มาตรงนี้แน่นอนถ้าเราส่องไม้ตายเราเห็นแล้วมันยิงมันยิงไม้ตายทีเดียวเอ้ยแปลกปกติผมโดน2ทีตลอดนะเนี่ยอันนี้เป็นน้อยครั้งมากที่ผมได้เห็นว่ามันยิงไม้ตายแค่ครั้งเดียว turn หนึ่งอะ เอาลิงไปยิง active น่าจะตายพอดีอะใช่ไหมล่ะ ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนั่นเองนะก็เป็นเทคนิคที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่น่าจะเรียกได้ว่าการันตีชัยชนะเลยถ้า UI ไม่ทรยศนะ <laughs> หรือจริงๆถ้าคุณไม่ซีเรียสนะคุณสามารถเปลี่ยน UI เป็นอะไรนะคาลิฟูล่าก็ได้นะคาลิฟูล่าไอคาลิฟูล่าสีเขียวที่มันการันตีหลบของเพียวไซยานะแต่ข้อเสียของการใส่คาลิฟูล่ามาก็คือ อาจจะเสียเรื่อง damage ไปนิดนึงนะแต่ก็ พอจะกุ้มกิ่มให้ได้อยู่นะฮะก็ ถ้าเอาแคลิฟูล่ามาแล้วคุณฆ่าเบได้เร็วก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะก็เอาประมาณนี้สามารถเอาไปที่แพงกันได้เต็มที่ใครมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มก็แนะนำมาแล้วผมชอบมากเลยว่าผมอ่านแล้วผมเจอข้อมูลการพูดคุยกับพวกคุณนะแล้วก็มาแชร์เทคนิคกันถือว่าดีมากขอบคุณนะผมได้เทคนิคมาเพิ่มก็อย่างที่บอกว่าพักหลังนี่ผมอาจจะไม่ใช่หัวแถวแล้วนะครับไม่ใช่การแนะนำที่ดีที่สุดผมยังมีพวกคุณนี่แหละที่คอยช่วยเหลือนั่นเองก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนั่นเองนะครับก็การแนะนำทีมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ขอบคุณกันด้วยก่อนแล้วกันนะก็ขอก่อนจากลากันไปก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่วู้ฮู้